ຕອນນີ້ກໍຮອດແລ້ວທຸກຄົນເນາະ. ອັນນີ້ກໍຄືເປັນເຮືອນແມ່ຂ້ອຍທີ່ລາວຢູ່ແຕ່ເກີດພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ເກີດແຕ່ນ້ອຍພຸ້ນແຫຼະ. ຄືແຕ່ກີ້ນີ້ກໍຫຼັງໃຫຍ່ແຮງເດ້ ແຕ່ວ່າມາປັດຈຸບັນນີ້ມັນກໍນ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າເຂົາມາເຮັດຕຶກ ແລ້ວກໍຍ້ອນວ່າມັນຂີ້ໄຟ. ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ວ່າມີຮູບແມ່ຂ້ອຍຫຼືບໍ່ຢູ່ນີ້ ໜ້າຈະບໍ່ມີແລ້ວແຫຼະ ໜ້າຈະບໍ່ມີຊ້ຳນະ ເພາະມັນດົນແລ້ວ. ມີແຕ່ຮູບພໍ່ເຖົ້າ. ກາບສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກຄົນ ຄືຕອນນີ້ເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປຢາມບ້ານແມ່ເຖົ້າ ພີ່ນ້ອງເສຍທຸກຄົນ ກໍເລີຍຊິໄປຢາມບ້ານແມ່ເຖົ້າ ເປັນບ້ານແມ່ຂ້ອຍຫັ້ນແຫຼະ. ປົກກະຕິແມ່ຂ້ອຍນີ້ກໍເປັນຄົນເມືອງຄົງເນາະ ຄົນເມືອງຄົງ ບ້ານບົວໄລນະ ຫຼືວ່າຄົນແຂວງສາລະວັນ ຄົນເມືອງຄົງເຊໂດນ ແລ້ວກໍໄປເອົາກັບພໍ່ຂ້ອຍຢູ່ສະຫວັນ ກໍເລີຍ ຂ້ອຍກໍເປັນຄົນສະຫວັນ ພໍ່ເສຍ ກໍຍ້າຍມາຢູ່ ແມ່ກໍເລີຍຍ້າຍມາຢູ່ປາກເຊ ກໍເລີຍ ຂ້ອຍກໍເລີຍເປັນຄົນປາກເຊ. ມື້ນີ້ຊິພາທຸກຄົນໄປເມືອງຄົງເນາະ ຂາມາກໍຊິແວ່ບ້ານບ່າວນ້ອຍເດັກລ້ຽງງົວ ແວະຍາມເບິ່ງງົວອີກ. ແຕ່ປາກເຊແຕ່ເຮືອນຂ້ອຍໄປກໍຊິປະມານ 60 ຫຼັກ 60 ກິໂລ. ລົດຕອກໆ ຄືຢູ່ໄທນີ້ເຂົາບໍ່ໃຫ້ແລ່ນ ລົດຕອກໆໃນເມືອງ ແຕ່ວ່າຢູ່ນີ້ມັນເສລີເນາະ. ເຂັມເບະ ເຂັມເບະ ບາຍດີແດ່. ພີ່ນ້ອງເສຍທາງພີ່ນ້ອງທາງແມ່ເນາະ ພີ່ນ້ອງທາງແມ່ ໜ້າຈະເປັນລູກ ຊິວ່າຈັ່ງໃດວະ ລູກປ້າ ລູກເອື້ອຍແມ່ ລູກຜົວລູກເອື້ອຍແມ່ ຊິວ່າຈັ່ງໃດວະ ເອື້ອຍແມ່ຂ້ອຍນະ ລາວມີລູກ ມີລູກສາວ
ລູກລຸງ
ກໍເອື້ອຍກໍອ້າຍ ເປັນອ້າຍກູນີ້ແຫຼະເນາະ ຊິລູກລຸງນີ້ນະ ລູກເອື້ອຍແມ່ກູ
ປ້າ ລູກປ້າ
ລູກປ້າ ເອີ ລູກປ້າ ຜົວລູກປ້າ ຜົວເອື້ອຍ ຜົວເອື້ອຍເນາະ ຜົວເອື້ອຍເສຍ. ພີ່ນ້ອງກໍເຕັມຢູ່ພຸ້ນແຫຼະເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລ້ວກໍມີເອື້ອຍຂ້ອຍຄືກັນທຸກຄົນ ບາງຄົນອາດຈະບໍ່ເຄີຍເຫັນເອື້ອຍຂ້ອຍ ໜ້າຈະເຫັນກ່ອນໆ ຄລິບກ່ອນໆພຸ້ນແຫຼະ ແຕ່ກີ້ແຕ່ກ່ອນພຸ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍມາແຕ່ໄທເນາະ ເອື້ອຍມາແຕ່ໄທ. ບາງຄົນກໍວ່າ ອຸ້ຍ ໜ້າຄືບໍ່ຄືກັນ ເອື້ອຍແມ່ດຽວກັນ ແຕ່ພໍ່ຕ່າງເນາະ. ແມ່ຂ້ອຍຫຼາຍຜົວ ສອງຜົວ ສາມຜົວພຸ້ນແຫຼະ ແມ່ກໍໄດ້ ຕາມທີ່ໄລ່ມາເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ສາມຜົວ ຜົວທີສີ່ບໍ່ທັນມີ ແມ່ເສຍກ່ອນ ກໍເລີຍບໍ່ທັນມີຜົວທີສີ່ ເພາະວ່າຜົວທີສີ່ນີ້ ຜົວທີສາມນີ້ລາວກໍເສຍກ່ອນ ຜົວທີໜຶ່ງນີ້ລາວປະກັນ ผัวที่หนึ่งปะ ผัวที่สองก็พ่อข่อยเองเสียแล้ว ผัวที่สามนี่ก็
บ่ได้ลูก
บ่ได้ลูกเพราะเฒ่าแล้วเสียแล้ว ผัวที่สี่นี่ก็ บ่ทันได้แม่เสียก่อนซ้ำก็เลยบ่ได้ผัวผู้ที่สี่ซ้ำ กำลังเห็นแดดเนาะมื้อนี้เนาะ ปกตินี่ฝนจะตกเอาแท้เอาว่า บรรดาก็รับ กีตาร์เบาเจียก็รับปะงางอยู่ทางหลัง เดี๋ยวมาเบิ่งพร้อมกันเนาะตอนนี้เรากำลังสิฮอดด่านตำรวจต้องมาเบิ่งว่าตำรวจสิเป่าหรือบ่เป่าวะ ปกติตำรวจก็มักกักอยู่ กักแล้วก็ คันเขาจื้อหน้าเขาก็ปล่อยไป เขาจื้อรถเขาก็บ่กัก เขาบ่ออกมาแล้วบ่จัก ฮะ กักบ่ไอ้เจีย บ่กักดอก ตำรวจบ่มักกักคนนะส่วนหลาย จักเป็นจังได ช่วยก็จะแม่นวางแคบแท้ๆ มาตอนน่ะตำช่วยไปเลยนะวางแคบโพด เจอกันอยู่เมืองคงนะทุกคนเนาะ แล้วก็ข้ามาสิแวะบ้านบ่าวน้อยปกติก็สิมาบ้านบ่าวน้อยหั่นแหละ สิมาบ้านบ่าวน้อยสิซื้อปลามาให้เพิ่นเลี้ยง แต่ว่า พี่น้องก็เสียมันก็ใกล้ๆกันนะจากบ้านบ่าวน้อยไปก็สิประมาณ กว่าแล้วประมาณ 5-6 กิโลพู้นแหละ ฮอดบ้านพี่น้องเพิ่นน่ะแปะกันใกล้ๆกันบ้านน่ะ
เออย่างห่วย
บ่าวน้อยก็อยู่คงน้อยบ้านพี่น้องข่อยก็อยู่คงใหญ่เฮือนแม่ข่อยแหละตะกี้แม่ข่อยก็อยู่นั่น เฮือนแม่ข่อยเฮือนแม่เฒ่าแม่เฒ่าก็เสียแล้ว เหลือแต่ป้าอยู่พุ่น อ่ะเจอกันอยู่พุ่นเด้อทุกคน ตอนนี้เราก็กลายบ้านบ่าวน้อยมาเนาะทุกคนเนาะนี่เฮือนแม่ข่อยอยู่ทางหน้านี่แหละ เฮือนพี่น้องข่อยแคมทางบ่รถหลายๆนั่นแหละ ตะกี้ ข่อยก็มานี่ตลอดเลยทุกคนเมืองคงนี่นะตอนข่อยอยู่สวรรค์นะ พักเฮียน3 เดือนก็แม่นมาเฮ็ดนาอยู่นี่ตลอดนะ แต่ว่า เดี๋ยวนี้นาก็ให้พี่น้องบ่ได้เฮ็ดละ โอ้ยมีน้ำอ้อยบ่หาโต แม่กินข้าวเปียกนะทุกคน
เฟอเฟอมีแต่เฟอ
ฮะ
เฟอ
บ่เจอสิกินหยัง
กินยังไงก็มีได้มีกับมีกับเปียกบ่ มีกับเปียกบ่ มีอยู่กับเปียก เอากับเปียกเอาเฟอก็ได้
จะสิไขประตูบ่ มันเย็นอยู่ไขประตูกับมอดรถ
เออ
ไขประตูกับมอดรถก็ได้เอาข้าวเปียกก็ได้ของข่อยเอาข้าวเปียก
แต่เขาจะสวยดิ
เปียกแมว
ข้าวเปียกมีข้าวเปียกเนี่ยหมูกรอบมีบ่
แม่นแม่น
โอเคข้าวเปียกหมูกรอบ
กรอบก็มีปะ
แม่น
ขอเอาเฟอร์ด้วย
เบอร์หนึ่งข้าวเปียกหนึ่งก่อนเนาะเดี๋ยวคนสั่งน้ำล้างเนาะ
น้ำเป๊ปซี่มีบ่เป๊ปซี่แก้วมีบ่
นี่
ก่อนเฮาบ่มีนะน้ำก่อนเฮา เป็นสร้าง แค่แบบแช่เย็น
แบบแช่เย็นก็เอา ซะ ตา มากินข้าวไว้ตา
แมวคู่
นี่อยู่ทางไหน เข้มเบะไปใส่กับมึงก็ไปเนาะบักห่าหยังนี่ สตูไผก็มานี่เบิดเนาะพี่น้องข้อยทุกคนแม่นมานี่เบิด บ่เที่ยก็นั่งผู้เดียวอยู่พุ่นก็ได้เพิ่นว่า เดี๋ยวกินข้าวแล้วเราจั่งสิเข้าไปเฮือนพี่น้องเนาะทุกคน ตอนนี้ก็
ถ้วยหนึ่งก็ยังเป็นข้าวเปียกคือกันเลยเนาะ
กระเปียกกระเปียก
ได้ ข้าวเปียกเนาะทุกคนเนาะ กินข้าวเปียกคิดเห็นแต่กี้แม่ข้อยก็ขายข้าวเปียกคือกันนะ แต่ว่าตอนยังน้อยแม่ข้อยขายข้าวเปียกนะ
เนื้อ
ตอนนั้นเงินมัน ยังบ่อันนั้นปานนี้
ช่วยเท่าไหร่
ถ้วย 2,000 กีบ 1,500 1,500ถ้วยละพันเอ้ย 2,000 ขึ้นมาเนี่ยก็ 2,000 กีบ 2,000 กีบ แล้วก็เป็น พิเศษเนี่ยก็ 3,000 แต่คราวนั้น เงินเหรียญ10เหรียญก็น่าจะเอ้ย100เหรียญก็น่าจะ 2-3 แสนนี่มั้ง
หมูกรอบบ่อยู่
แต่คราวนั้น แต่ว่าเดี๋ยวนี้100เหรียญมันก็แพงนะ เลย ราคาข้าวเปียกมันก็ขึ้นตามเงินบาท ตะกี้100 บาทมีแต่10ปลายพัน 14-15 พัน
หมูเค็มหวาน
จื่อความได้
หน้ามันใส่
ตะกี้ขอให้กันนะช่องวงมาอยู่แล้วต่าง
หน้ามันใส่มันหวาน
กินข้าวเปียก
เจอกันคอย
แต่พี่น้องก็บ่ได้คอยมายามกันเนาะทุกคนแต่ว่าตอนแม่คอยอยู่นะข้อยก็มาอยู่
ถือบนแถวเพชรเนาะ
หม้อเป็ด
ข้อยก็มาได้เลยอยู่ เพราะว่าภาคเฮียนนี่แม่นข้อยจะมาเฮ็ดนานะ ภาคเฮียนนี่จะมาเฮ็ดนากับแม่ เฮ็ดนาเพื่อได้ข้าวเมื่อเด้ อยู่นี่ก็ประมาณห้วย 2-3 เดือนไว้ตอนนั้นก็น่าจะซ้ำนิต้าได้ไหมล่ะซ้ำนิต้าได้ 7-8 ปี มาเฮ็ดนานะ 7-8 ปี อยู่นี้แต่ว่าไปนอนหาไปนอนอยู่หน้าพู้นแหละ ไป มึงเถื่อแม่มาส่งซื่อๆนะเราก็เมื่อคืน ยังแต่ข่อยกับน้องชายมาเฮ็ดนา กับเอื้อยถึงนี่แหละ กับพวกไอ้ตู่นะ ไอ้ตู่กับลูกป้าเด้ แต่ละภาคเคียนนะจะมาเจอกันอย่างนี้พี่น้องแต่ละคน อ้ายเอื้อยน้องแต่ละคนเนี่ยแม่นภาคเคียนมันต้องมารวมตัวกันอยู่เฮือนแม่เฒ่านี่
กันนะ
กินข้าว ข้าวเปียกอยู่อเมริกาในถ้วยหนึ่งอะ20 35บางบ่อนนะ อื้อหือ
ไอ้กูเขากินอยู่แถวบ้านบ่น้อย
วันหน้าก็นอนในรถเนาะ เดี๋ยวไปเอาลงมากินนำ รับอยู่รถพูรับแต่มาพู
เมื่อเฮือนแล้วบ่ ฮะ คือเฮือนบ่
ตอนนี้ก็ฮอดนะทุกคนเนาะอันนี้ก็คือเป็นเฮือนแม่ข่อยที่เราอยู่ แต่เกิดพู้นแหละแต่เกิดแต่น้อยพู้นแหละคือตะกี้นี่กำลังใหญ่แห้งเด้แต่ว่ามาปัจจุบันเนี่ยมันก็ น้อยเนาะเพราะว่าเขามาเฮ็ดตึก แล้วก็เฮือนป้าอยู่ทางข้างนี่พี่น้องผู้เสียอยู่ทางข้าง พร้อมเขามาแต่พูด ตะกี้นี่เฮือนหลังนี่ ม่วนขนาดเด้ ถือว่าเป็นแบบเฮือนหลังใหญ่ของตระกูลของครอบครัวนะ แบบว่ายามพักเฮียนหั่นแล้วก็พี่น้องน่ะก็มาจุ่มกันอยู่นี่เบิด
หลังตัวเดียวบ้องบ่
คือตะกี้นี่หลังใหญ่เลยนี่แต่ข้าวนั่นนะ ถือว่าในบ้านนี่ก็ว่ามันมีเฮือนเด้แต่ข้าวนะ นี่ก็ว่าหลังใหญ่ตะกี้นี่มันก็สูงอีกเฮือนหลังนี่
เราตัดลง
เขาถมดินเบิ่งเตี้ยเห็นบ่ประตูมันเพียงน่ะเห็นบ่นั่นน่ะ
เออ
เห็นบ่
แม่นแล้ว
มันเจาะเพียงไงตะกี้มันสูง
มันต้องได้ยกมันต้องได้ยกขึ้นอีกนี่
มันใหญ่นะ มันบ่ได้ยุกนี่บ้านนี่เขาถมดินมันก็เลยเพียงนี่เลย เนื่องจากว่ามันน้ำท่วมเนาะตะกี้นี่น้ำก็บ่ท่วมเลย แต่ว่ามา
2019นี่บ่เดือนบ่
นะ มานี่น้ำมันท่วมเขาก็เลยถมดินนั่นนี่ พวมไปส่ง นิตาวันดาไปนอนเนาะเพราะว่ามีโรงแรมทางข้างนะ แต่พวกเฮาก็สิเกี่ยมออกไปส่งสการแล้วจักหน่อยนี่ ขาเมื่อจังไปแวะบ้านบ่น้อยตะกี้เขาก็แล่นลิ้นตลอดแล้วอยู่แถวนี้นะทุกคนนะ ตะกี้มีกกหอกกกขามอยู่แถวนี้บ่ทันมีกำแพงบ่ทันมีนั่งนี่นะ แถวนี้นะ ก็ดินไม่เฒ่าเบิดละขายเบิดแถวนี้แถวโรงแรมนี่ก็แม่นเด้นี่
โรงเรียนไหนก็ซื้อเอาแม่นบ่
แม่นตะกี้ดินไม่เฒ่ากูกวมเบิดแถวนี้
คือสิขายอยู่ขายบ่แพงนะ เนาะตะกี้มันบ่แพง
บ่แพงเด้ตะกี้ขนาดจะบ่แพงตะกี้
30 40 ล้านก็โอเคนะเพื่อน
น่าจะบ่แพงนะตะกี้นะเพราะว่าตะกี้ดินไม่เฒ่าของมันกว้างกว่าฮอดพุ่นนะพวกข่อยย่างลิ้นเบิดมันเป็นหน้าเบิดแถวนี้นะย่างลิ้นนี่เบิด มานี่เขามาซื้อดินทางข้างนี่นะซื้อดินทางข้างเขาก็ไปเฮ็ด โรงแรม แล้วก็ดินตัวนี้แม่นแบ่งให้ป้าแบ่งให้ป้าแล้วก็ยับไปอีกก็เป็นดินลุงไป จะติดเบิดนะแถวนี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ แต่ว่าคันขายนี่ก็แพงเติบเด้แคมทางแบบนี้
ว้ายเข้มทางใหญ่เลย
แคมทางใหญ่ตะกี้บ่ได้มีเฮือนคนบ่ได้มีห้านเด้ตลาดนั่นนี่ก็บ่ทันมีบ่ทันมีห้านบ่ทันมีบ่อนรถนั่นนี่
ขายได้นี่ เขาก็ถมขึ้นเอาแล้วดิน
เนาะ
เขาถมบึบเลย
หลายหลายล้านบาทเติบเลยนี่บ้องกว้างเติบเลยเนี่ยเอาสุดหนีไปหาผู้ สุดทางผู้ ก็กว้างนะ มาบางหนึ่งนี่ก็เข้าไปใต้ธูปให้พี่น้องเนาะ ป้าแล้วก็ว่าโอ้ดีแล้วจะมาเพราะว่ามีแม่คอยหั้นนะเพราะว่า พี่น้องข่อยโซล่าอาจจะเป็นหมอดู เราก็เลยดูว่าแม่เจ้าหามาเข้าสิงว่าซั่นอยากให้เจ้ามา ถามหา ถามว่าข่อยนี่ขึ้นยนต์ไปไส เห็นแต่เดินทางไปไส ดีแล้วที่ข่อยมาบ่ซั่นสิเจ็บสิปวด ตอนนี้เขาก็พาทุกคนเขามาเบิ่งเฮือนเนาะ คือข่อยเห็นแล้วข่อยคิดฮอดตอนข่อยยังน้อยนะ คือนี่แหละบ่อนหนึ่งเขาแต่ละเช้าจะมาหนึ่งเขาเบิ่งเด้ เขตแบบบ้านนอกเขตแบบชนบทอยู่ลาวเขายังหนึ่งเขาใส่เตาเลยก็อันนี้เขาเอิ้นแม่น ขี้ไฟนะทุกคนเนาะ เวลาใส่เตานั่นนี่ คันเฮือนไหม้นี่เขาจะใส่แบบนี้ เวลาเคี่ยถ่านหรือว่าฟืนมัน จะเฮ็ดให้บ่ไหม้เฮือนนะ อันนี้ก็ไว้ค้างแบบ สิ้นแห้งอีสัง เบิ่งเฮือนเห็นบ่จะเป็นแบบดำๆเบิดเบิ่งเฮือนเห็นบ่จะเป็นแบบดำๆเบิดย้อนว่ามัน ขี้ไฟ ข้อยบ่ฮู้ว่ามีรูปแม่ข้อยหรือบ่อยู่นี่ น่าจะบ่มีแล้วแหละน่าจะบ่มีซ้ำนะ เพราะมันด้นแล้ว มีแต่รูปพ่อเฒ่า ตอนนี้ก็ พอมาส่งสการเนาะทุกคนเนาะ พู้นแหละอยู่ตีนภูพู้นแหละ คนลาวเฮาแท้ๆนะมันเป็นดินลาวเฮาแท้ๆบัดจะฮอดยามตายมาจูดนี่ก็ พู้
ครับพี่ผู้
กระสมว่าป่าช้าหั่นแหละเอาไปถิ่มอยู่ป่า บัดคนเวียดคนจีนภาษาเวียดภาษาจีนน่ะพู้ พอจะว่าอยู่ กลางเมืองเลยนะ
ก่อกำแพงอยู่ได้
เพื่อน
ก่อกำแพงมีประตูรีหมอกรีโมท
ทางย่างได้เขาเด้อมันย่อยเด้อ
แปะทางใหญ่แปะทางเส้นเลขที่13เลยนะ อยู่ป่า สมว่าป่าซ่าแล้วเนาะขนาดเขาก็เอิ้นว่าในเมืองซ่าแล้ว บนเข้ามาตอนนั้นนะทุกคนเนาะมา เป็นบังไฟแต่ข้าวนั้นแต่บริทายซ้ำ เข้มเบะกับฮ้อนแท้ฮ้อนว่าดอลลี่กับ นิต้าวันด้าแมนนอนถ่า เพราะว่ามันฮ้อนแห้งทุกคน แดดแท้แดดว่าคันว่าได้แดดก็แดดเอาเถอะเอาว่าเนาะ คันว่าฝนตกก็ตกเอาเถอะเอาว่า
จะมันไปใส่
เออได้ใช้นี่นะ
แดดก็แดดแท้แดดว่าจนบ่อยากออกไปใส่ผู้ อู้มาหางยุงว่ะ เฮ้ยกินโดนอย่างนี้อุ้ยมันจะแก่ถิ่มวะนี่
นอน
เราไปทันแก่
ยังอ่อนอยู่
ยังงอน
อ๋อ ไปทุกคนตีนผู้พุ่นแหละตีนผู้อะไร
ไก่กับหน้าบ่น้อย
ปักเบะมึงก็สีน้ำเลยอยู่
ยางลาดหน้าไปหน้าบ่น้อย
เร่งเขาไปไหนไปแล้วถึงตู้ทุกบาท
ตีนผู้เลยนะเคยมาส่งสการอยู่ตอนนั้นเทือนหนึ่ง ลุงเสียเคยมาส่งสการอยู่
ซุมบาภาษาเนาะ
ตีนผู้เลยนะ
นี่ไอ้เจียครับเติมเสื้อเกม
นั่นสิบ่
เขาเขียนใส่
เออก็ยัง
โอ้เขตนอกก็มีเสยเนาะแต่ว่ามันตำรวจเข้าไปถึงที่ก็เลยติดป้ายประกาศเลย
เดินทางออนไลน์
อืม ประเด็นกับ
ในบัญชี มีบัญชีคือเก่า
อ๋อมันเป็นห้างเขาห้ามเติมจักรยานก็เติมไปแล้วฮะ
อ่าน เราเงื่อนในเขาก็ตืมจะเราแล้วเขาก็เอารหัสให้เจ้า
เออผมอยากเราออกมาก่อน
เอามาก่อน
เช้าจะถึง
อ๋อเขาเป็นป่าเลยวะ เป็นว่าป่าดี
คุณจะได้ไปหาหอยเลย ยังอยู่อ่ะยามหอยหอม ไม่เคยหาเกลือเลย
รถเข้าสนามเลย
มีหัวเด็กน้อยขายบ่ ฮะ มีหัวเด็กน้อยขายบ่ ว่าสิหยอกเด็กน้อย สิได้รถข้างหลังมันมาจีเลยบ่ได้หยอกซ้ำเอ้า เจอกันอยู่ป่าเนาะทุกคนเนาะ
โอ้ยเจียกบตานก้นคักเลย
อืมเฮ้ยเราจะจู่เลย
กกต้านสารผ่าจะผ่าเนี่ย
แม่นะเดี๋ยวพา
แม่นนะ
ผ่าเนี่ยลูกนะ
ผ้า อืม
มันเป็นหยอดไปเลยเนาะ
เหลือเรือ
อ๋อขี้เผือกงามดีนี่นะกูขึ้นพูดตัวนี้แหละ
เอา
พูดนี่ไปขึ้นบอลนี่แหละ
อีมัน
หาหอยหอมแต่คราวนั้น
เบื้องนั้นมันไปฟังไทยแต่ป่ะ
ผู้มีคนมีเพื่อนได้
กูบ่เคยข้ามไปบ่ฮู้ เออน่าจะเป็นฝั่งไทยแม่นฝั่งไทย
ไก่ไทยนะ
ข้ามคลองไปกับไทย
มาตอนนั้นนะแต่เขายังน้อยแต่ข่อยประมาณ10
อายุเทิงมีเพื่อนคนนะ
10 11 12 ปี10ปี
นี่เพื่อนนี่แล้วก็ซีเดี๋ยว
หน้าแมวอะอยู่แถวหุ่นคนแย่แต่ผม
นะ
มันเป็นเพื่อนคนอยู่เถอะ
แมน พระราชหิน
ขึ้นไปพูดแล้วก็ไปหาหอย
มันเหลื่อมเลยนะ
หาหอยหอม หอยฮะมันจะอยู่ในอันน่ะเด้พระลานหินนะหอยใช่ไหมนะ
เออ ไม่เคยหาเจอเลย
มันอยู่ในหินอยู่ในดินอยู่ในหิน
อืม
มันจะจับแบบง่อยคือหอยทากหอยอีสังเนี่ยนะ
โอ้มันก็จะอยู่ในถ้ำหินถ้ำนั้นเนาะมันจำศีลเนาะ
มันเป็นหินน่ะผาหินหลายๆนะมันเป็นแบบบอล
ชุ่มเลย
เออมันสุ่ม
อืม
ยามฝนออกไปหาฝนกันลิ้นแย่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 อยู่ ไปเก็บเอาเดี๋ยวนะ ลายนะแต่ข้าวไหนก็ได้
ชนะ
มาไกลเติบเว้ย
จริง
มันสาเลย
ให้ก่อน
เอา แล้วเขาไปหอดในสิให้เบิ่งเด้อทุกคน บางคนอาจจะบ่ฮู้เนาะ พอดีคน ลาวอยู่อเมริกาก็ให้เขาเบิ่งไว้เลยว่า ถ้าเสียชีวิตอยู่ลาวเนี่ยเขาจะมาป่าแบบนี้เด้อทุกคน <laughs> เขาจะเอามาจูดอยู่ป่าแบบนี้เด้อ นี่แหละความยากลำบากเนาะของคนลาวเฮาทางก็บ่ยาก ตะกี้นี่ดีแล้วเขายังเฮ็ดตัดทางมานี่
เฮ้ยตะกี้สิเที่ยวอะไรวะ นี่รถไทยที่ไปไหน
อืม
เอาอีกแล้วเว้ยสีน้ำอีกแล้ว
สมีลองหน้า สมีลองหน้าเรื่องนี้
กกสมิกมา กกกระโดนได้
อ๋อ
ก็ติวก็ติว
นี่
ติว
กกกระโดนที่นี่
กระโดนกระโดนตัวนี้
โดนตัวนี้
กระโดน
ตอนนี้ก็มาฮอดเนาะทุกคนบ่ทงสการเห็นบ่นี่ ปลาแล้วนี่ตีนภูเลยนี่ ข้ามไปฝั่งนั่นก็ไทยเนาะแต่อยู่ตีนภูเลย นี่ แต่ว่าบ่ทันลงไปเนาะเพราะว่ามันฮอดหลาย ตีนภูเลย เขาจะมา จูดอยู่ป่าแบบนี้เนาะ ช่วยเลยทุกคน ปวดขี่เรียนนี่สิไปขี่อยู่ป่าก็ แค่แขะเลย
โอ้ยไปรถนางง่อยคอน
ย่างก็ได้
ไปเข้าห้องน้ำเงืองนี่ตู้ห้องน้ำตัวนั่งยองย่อนี่ขี่ก็บ่ออก
อืม
บ่เรื่อง
บ่ได้แม่นเลย
ขี่นั่งยองย่อปวดขา คันสักโคกนั่งยังว่าใครแน่เฮามักนั่งโดน
อู้ยังในวิวธรรมศาสตร์อยู่นี่
เออ
นางง่อยคอน
ขี่ตีนภูเนาะตั้งกล้องไว้อีก
หาใช่ได้เราโดนเถื่อบรรยากาศนั่นนี่ตะกี้แต่ก่อนพ่อแม่ก็ไม่ได้อะไรเนี่ย
อย่าไปขี่มันงูมา
โอ้ย
ตอดไข่หำอีกมาเวียนเนาะ
โอ้ยบ่มีหรอก
ไข่หำข่อยสิบ่เพเลยบ่
นี่เหรอ ให้คำปลอมก็ได้
ไข่หำปลอม ไอ้เจียวใส่คำไข่หำปลอมก็ได้คันงูตอดไข่หำ จะหน่อยสิลงไปฮ้อนแต่ฮ้อนว่าทุกคนเลย เขาว่างเพิ่งหรือบ่ยั่งเลยเนาะ
แล้วก็สิยิงใส่เองดอก
ยัง
จะหน่อยเขาว่างเขาจัง พอ
ยิงหมกไฟใส่เอง
ลงไปเมื่อเล็กออกว่าเขาต้องไปเก็บเงินบาทบางทีมันฟุก
กูยานไอเจียเห็ดอยู่หรอกคนเดียวมาเติมสล็อต
ไอ้เจียเจ้าเก็บเงินได้หลายเลย
เขาคือสิบานเงินบ่
วานหั่นแหละ
โอ้ย มีแต่ใบ50เลยเด้อ
เอาอีเลยลูกสาวเรานี่แม่นได้ผัวต่างประเทศเนาะอยู่ ไสวะอยู่ออสเตรเลียบ่
เออเขาบ้านก็เตรียมแล้วเพื่อนออกแต่นั้นก็สิเอากัน
ใบ 50ใบแสนนี่แหละ
นี่ชั่วโมงจะเก็บไหลไป50จะกับผู้ที่เวเด้อเนี่ยทางออกนะ
อืม
เติมเซอร์เขาอะ
เออได้
เติมสล็อตเนาะทุกคน
บัดถอนเลยซะ งูมาถอนคำมันแตกหมื่นบาท
เอากับซ้อนในบัญชี
เอ้าเพิ่นจ้างรถโดยสารมานะ
เอ้ยบ่ยากฝากบ่น้อยขี่รถจักรก็ได้
เอ้ยมาน้อยเออเห็นมาน้อย
ลองแวะตื่มเบิ่งหะ
เออบอกไปก่อน
ตื่มเสื้อแน่จังซี่ลองเบิ่งเนาะ ปั่นลงเบิ่งปั่นสลอนทีมันมา
มันเทื่อมาเนาะเงินเก็บไหลเด้
กูว่าสูตรได้เตรียมแล้วผมจะสูตรแล้วนี่แม่นได้ดีได้
บ่ไปถ่ายรูป
โอ้ยพยายามบ่คิดนะเพื่อบ่ให้มันเจ็บขี้ทุกคน
กินน้ำบ่เด้อน้ำก็แจกที่ถึง
ว่ามันงัวเฮาบ่จักหาบุญมีบ่จักหา
เออ โอ้ผมมีบุญหลอดไปจักบ่น้อยคือมาบ่เบิ่งโอ้ยเห็นเด้แม่นแน่นี่บัก บุญรอดนี่อีบุญมีนี่ มันมีตัวแม่กับตัวผู้นี่
ป่าเลยนี่กกกระถินป่ามาแม่นบ่ แม่นใช่บ่
กระถินนะ
แม่นบ่ว่ากระถินบ่
ทินเทพที่เหอะ แม่นบ่แม่นที่หมากกะทิ
บ่แม่นติ สมัยหลายว่ายังมีบ่เสือพูน
โอ้ย
จากแม่สิมี
จะบ่มี
ฟานน่ะยังบ่มีซ้ำลิงเรื่องนี้อาจจะมีอยู่ติ
บ่มีบ่มีดอกตอนนี้บ่มี
มีแต่พวกหนู
พวก
กระแตกระตื้อหยังนี่
สัตว์
แต่
เด้
น้อย
กระหอกกระแต่งูมี
สัตว์ใหญ่นะช่วงนี้นะเขาล่ากินไปเลย
หลาไปเลย
ไก่เฮือนคนอยู่คือตะกี้มันจะมีคนอ่ะเดี๋ยวนี้เขาก็มาตั้งอยู่แถวตีนภูหมดเลย คนลาวจะอยู่ป่า คนเวียดคนจีนจะอยู่ในเมืองเดี๋ยวนี้
ข้าวสลัมตัวนี้คือ
ตอนนี้ก็พร้อมกลับมาจะส่งสการเอาทุกคน ตอนไปถ่ายนั่นนี่ก็บ่ให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ไปหับวันด้าเนาะกับนิต้าแวะนอนอยู่โรงแรมนี่แหละเพื่อน แม่ข่อยก็อยู่นี่นะเพื่อนพี่น้องข่อยแหละเห็นไหมแถวนี้ มาวันนี้มันนั่นนะทุกคน สิว่าจังไดวะคือตะกี้นั้นเป็นดินแม่เฒ่าเขาเบิดแต่นี่เราขาย เอามาแล้ววันด้า คลิปนี้ก็สิจบเพียงแค่นี้เนาะทุกคนเนาะ EP ต่อไปไปบ้านบ่าวน้อยเด้อทุกคนเจอกัน EP ต่อไป บ๊ายบายทุกคน
ฮ้อนบ่
บุกปั่นบ่าวน้อย EP ต่อไปบ๊ายบายเด้อโอเค let's go นอนมาอยู่บ่ด้า บ๊ายบายแน่ บ๊ายบายนะเบ๊
เพื่อนนี่ไปเพื่อน